สวัสดีครับ มาชมตะกร้อสองสองป๊อกเดียวนะครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมชาติไทยนะครับเสกสรรทับทองจับคู่กับภูมิราชนาวีนะครับ หันหลังมาก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เจ้าถิ่น โมกะเหลี่ยงจับคู่กับหยองพม่านะครับ เป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับเอาครับ จริงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับเอาครับ มาดู หยองตีไปเสกโมง เสกโอ้ยเตะไปไหน เอาหรอกครับเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ เล่นยากนะครับ ไม่เล่นง่ายๆนะครับ เอาครับศูนย์ต่อสามตามหลังอยู่สามแต้ม หยองเสิร์ฟไปเสกโอ้โหเสกรับลูกเสิร์ฟของหยองไม่ได้ เอาแล้วครับ เสกหัวล้อครับบอกกันพูดอะไรกัน เอาครับ ยังไงภูมิมองมา ยังไงครับไม่รู้เวทไหนเป็นเวทไหนครับ ฝั่งนู้นเวททีมชาติไทย ฝั่งนี้เวท เวทไหนผมไม่ทราบนะครับฝั่งนู้นแต่รู้ว่าเป็นเวททีมชาติไทย เอาครับออกเข้าไปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับท่านที่เข้ามารับชมสี่สิบเอ็ดท่านนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอบคุณมากนะครับ มาดูเสกสรรทับทองทีมชาติไทยนำอยู่สี่ต่อหนึ่งเหลี่ยมป๊อกเดียวเสกสรรเสิร์ฟมาหยองพม่าตีไปภูมิอาจนาวี หยองมง ลงครับโอ้ยเจ้าภูมิไปปล่อยลูกนึกว่าลูกออก เอาแล้วครับไฟหลอนหรือเปล่าครับ เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง หนึ่งต่อสี่นะครับหยองเสิร์ฟไปเสก มา โอ้ยหยองบอกเหวยเหวยครับออกครับโอ้โหเอาละครับตอนนี้ใส่แต้มแทบไม่ทันนะครับหมอผีกรรมการตัดสิน สองต่อสี่มาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง สองต่อสี่หยองเสิร์ฟไปภูมิโมมา กะเลียง พม่า เสก เสกยอด ยังไงภูมิราชนาวีหยองพม่าเสก ออกครับโอ้ยใจร้อนไปหน่อยนะครับหยอง เอาครับมันแน่นอนนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ เอาครับพม่าเอาน้ำมาให้กะเลียงพม่าครับเอาครับมีทางไทยพม่ากะเลียงลาวเขมรยวนครับมีครบ สนามสาธุประดิษฐ์สามสี่ของเฮเล็กคาแคร์นะครับมีทุกเหลี่ยมนะครับชอบเหลี่ยมไหนความเจ็บปวดเข้ามาได้นะครับ นอนอยู่บ้านไม่เจ็บปวดนะครับ ต้องออกมาที่สนามนะครับ เอาครับสี่ต่อสองเสกเสิร์ฟพลิกเน็ตภูมิโอ้ย หยองดีมากนะครับลูกพลิกเน็ตไปนะครับเจ้าภูมิ เตะออกเอาครับ ยังไง สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงหยอดหน้าเน็ตภูมิ ยังไงเสกยังไงหยองแย่งกันหรือเปล่า เสก หยองภูมิโอ้ยภูมิแปลออกเอาแล้วครับตอนนี้สามต่อสี่ หยองบอกยังไงพูดภาษาพม่าบอกยังไงยังไงผมฟังไม่รู้เรื่อง เอาว่าอะไรแปลให้หน่อยไทย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไป สามต่อสี่เกมสิบสามไม่มีดิวเสกยังไงต้องเจอเวทพม่าหน่อยทีมชาติเจอเวทพม่ายังไง เอาครับ ยังไงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาดูภูมิขอนแก่นเสิร์ฟโยงมาหยองมาตีหัวเสกโมงหยอดหยองภูมิ หยองภูมิโอ้ยภูมิเล่นยากนะครับ เล่นยากนะครับน้องภูมิราชนาวี เอาแล้วครับมาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง สามต่อสี่เสิร์ฟไปเสกแปรข้ามมา หยอด ยังไงเข้าขายังได้เสกบอกเข้าขาไม่ตาย ภูมิตายเองหรือเปล่าเสก หยอด หยอดเข้าขาไม่ตายโอ้โหตายครับเข้าขาครับเสกจ่อขาอย่างเดียวนะครับเสกจ่อขากะเหลี่ยงอย่างเดียวไม่กล้าเข้าหัวเอาเอาเข้าไปเปลี่ยนเสิร์ฟสี่ต่อสาม เสิร์ฟมาเอาหัวมง หัว โอ้ยหยองใจร้อนมงออกนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดดาวหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับ ใครชนะเจอ เอ หนึ่ง ยังไงครับ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง น่าจะได้นะครับน่าจะได้ซ้อมนะครับ ยังไง หยอง ภูมิ หยองภูมิราชนาวี ภูมิหยองภูมิหยอง ใครจะเป๋ใครจะหมดเสก กะเลียงพม่ายังไง พม่าเสกโอ้โหเสกฆ่าตัวตายนะครับไปหยอด เอาแล้วครับใจร้อนนะครับตัดสินใจหยอดลูกไม่ข้ามเอาแล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง สามต่อห้าครับเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตยังไงภูมิโอ้โหมงไม่ทันนะครับลูกมัน ลงหน้าเน็ตนะครับหยอด ลูกเสิร์ฟของพม่าหยองนะครับเอาแล้วครับ ไปบอกยังไงครับยืนตำแหน่งไหน นะครับสู้ตายในสนามในบ้าน ยก ยังไง สี่ต่อห้าหยอดเอาที่เดิมภูมิ หยอง ภูมิ กะเลียง เสกสรรหยองเป๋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 โอ้โหเป๋ออกตัวล้อฟรีนะครับ โอ้โหเสียศูนย์นะครับ กลับมาไม่ทันนะครับสวัสดีท่านเข้ามารับชมร้อยห้าท่านนะครับ ยังไงครับ หยองพระมาเสกออกครับ สี่ต่อห้า สี่ต่อห้านะครับมาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง ป๊อกเดียวนะครับโอ้โหเสิร์ฟวัดหัวเน็ตไม่ข้าม เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทอง นำอยู่ห้าต่อสี่เกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ เอาครับ ห้าต่อสี่เหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับสองสองเสิร์ฟพลิกเน็ตมาหยองยังได้ครับภูมิ เสกโมงมาหยองโมงไปเสกโอ้โห โมงพลิกเน็ตลงนะครับหยองไปไม่ทันนะครับเพราะว่าลูกมันพลิกเน็ตลงนะครับโอ้โห ถือว่า มันนะครับ เป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับใคร อยากเตะก็จีบมาได้นะครับ นะครับ หกต่อสี่นะครับเสิร์ฟมา โมภูมิโอ้ยไม่ไปนะครับ เหลี่ยมป๊อกเดียวเล่นยากนะครับเปลี่ยนข้างนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วหยองพม่าบอกขอเปลี่ยนข้างดีกว่า นี่ชมหน้า เสกเสิร์ฟไป โม โมกระเลียงโมงออกเอาแล้วครับหนีไปเป็น หนีไปเป็นเจ็ดต่อสี่นะครับเกมสิบสามไม่มีดิว
แปดไม่ใช่เหรอพี่ แปดแปด
โอ้โหกรรมการเหลี่ยมเยอะครับ
แปดเมื่อกี้เจ็ดต้องเปลี่ยนดิ เออแปดแล้ว แปดแล้วพี่ได้แต้ม
ครับ
แปดเมื่อกี้หนูได้แต้มอีกแต้มนึงพี่เปลี่ยนด้วย พี่ไม่โกงหรอกไอ้หยองไม่ต้องห่วง ผมต้องรู้ดิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอายัง
สี่ต่อแปด หยองหยองครับหยองยังไงครับใครเหลี่ยมเยอะยังไง กรรมการ หยอด ยังไงเสก หยอง
เนี่ยเสกถึงเวลาหัวข้างที่ถนัด
เอาเอาละครับเก้าต่อสี่
ตะแคงหัวข้างถนัดไว้เลย
เก้าต่อสี่ดูเสกสรรเสิร์ฟ นำอยู่เก้าต่อสี่เสิร์ฟไปกะเลียงมงมาภูมิมงไปหยองมง เสกหยอดหน้าเน็ตออกครับโอ้โห
เหี้ยอะไรของมึงวะ
เอาละครับตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟ สี่ต่อเก้านะครับหยองพม่าได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาเสก หยองบอกพูดภาษาพม่าฟังไม่รู้เรื่องยังไง มงไป หยองมงเสกมงไป โมก เสก หยองภูมิหยองเสก ยังไงเสกทันไหมไม่ทันโอ้โห เอาแล้วครับใส่แต้มแล้วครับหมอผี ห้าต่อเก้า
เด็กลูกสวยๆปาดได้นะ
เอาครับห้าต่อเก้า
โอกาสเรานะโอกาสเรานะได้เจ้า
ห้าต่อเก้านะครับเซฟ ไม่ข้ามหยองพม่า ภูมิบอกเอาสิบอก
นี่นะมึงดีมากเลยยอดมันอ่ะ
อ่าครับเสกสรรเสิร์ฟ เก้าต่อห้านะครับเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับเสกมงไป หยอง ภูมิ หยอง เสกโมงไปหยองเตะมาเตะเตะไปหยองโมงมา เสกโมงไปโมกะเลียงยังไงเป๋เป๋ ขาขวาครับโอ้โห เอาแล้วครับ ห้าต่อเก้า
ปล่อยมันเลยปล่อยให้ภูมิเลย
โค้ชเริ่มบ่นแล้ว โค้ชตุกเริ่มบ่นแล้วครับกับโค้ชเตียวัฒน์ยังไงครับเสิร์ฟมายังไงครับหยอดหน้าเน็ตไม่ข้าม
ตื้อไว้ก่อนเสกตื้อไว้ก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้หกต่อเก้าแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าบ้านไล่มาแล้วครับขอสามแต้มตีเสมอ เอาครับ หกต่อเก้า ยังไง เสกไป ภูมิไป เสกหยอดหยอง ภูมิมงไป หยอง เสกมงไปหยองเสกมงไปกะเลียงมงไป กะเลียง ภูมิมงไปหยอง หยอดหน้าเน็ต ยังไงภูมิมงไป กะเลียง อ้าวยังอยู่ยังไม่ตายยังอยู่ ยังอยู่ใครจะตายก่อนกันยังอยู่ <laughs> หยองตายก่อนครับโอ้โห
ย่อหยอกไอหยองไปทางนู้น
หยองพม่าไปทับตำแหน่งกับโมกะเหลี่ยงนะครับโอ้โห เอาละครับทับตำแหน่งกันนะครับ
ช้าๆช้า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 
โอ้โหโดนล็อกเก้านะครับฝั่ง
ช้าไปเกมแล้วช้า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 
เสกสรรโดนล็อกเก้าครับ
อย่ายกนะ
เซตที่แล้วเขาล็อกเก้าตอนนี้โดนหยองพม่าล็อกเก้าคืนนะครับสลับกันนะครับเอาครับ
ไปก่อน หลังไอ้เกงขาวไว้ก่อนแล้วหยองมันจะไปช่วยเสร็จแล้วมึงก็แทงไปนู่นเลย แทงไปขวาหยองเลย
นะครับพี่ชัยรีบเข้ามาไวๆนะครับ วันนี้เตะกันยาวๆนะครับ เก้าต่อหกเตะจนหมดแรงนะครับวันนี้ครับภูมิ นะครับยังไงหยอง เสกหยอดหยองขาขวา โอ้ยเข้าขาขวาสองลูกติดๆนะครับเสกสรร นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ หกต่อเก้า โดนล็อกเก้าครับยังไง เสิร์ฟหยอดหยองมงมา ภูมิมงไปหยอง เสกยังไงหยองบอกปล่อย
ไปหลังให้ไปหลังเกงขาวไว้
ยังไง หยองปิดโอ้โหทับตำแหน่งกันครับ หยองมันไปแย่ง
ช่วยแล้วเราก็แทง
กะเหลี่ยงนะครับเลย ทับตำแหน่งกันนะครับ เอาครับ หยองจะเล่นคนเดียวนะครับ เลยกักกันนะครับเอาครับ
หลังมึงไม่ต้องถอยมึงขึ้นไปหน้านิดนึง
ถือว่าไม่เสียหายนะครับแต้มยังเหมือนเดิม
เออ
หกต่อเก้า เก้าต่อหกเอาเสกสรรได้เสิร์ฟเก้าต่อหก เสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตยังไงมงไป เอาละครับทับตำแหน่งกันแล้วครับทับตำแหน่งกันแล้วครับเอายังไงกะเลียง เสกสรรกะเลียง โอ้โห โดดเหยียบนะครับบล็อกเดียวนะครับ รอมานานนะครับภูมิราชนาวีบอกรอมานานแล้วครับโอ้โห โดดเหยียบท่านี้สวยงามนะครับ เอาครับ สิบต่อหกยังไงเกมสิบสามไม่มีเดียวยังไงโมกะเลียงเอาล้มแล้วครับหยองเป็นฝ่ายรับครับตอนนี้เป็นฝ่ายรับแล้วเอา
โอ้ไปหลังไว้
ฝ่ายโอ้
เสกไม่ฮึดว่าลูกเนี้ยแปรซ้ายด้วยเออ
เอาครับหกต่อสิบ หกต่อสิบนะครับหยองพม่าได้เซิร์ฟ
ทีนะล็อกทีนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านขอบคุณมากนะครับ
สี่แต้มล็อกนะอย่าให้อย่าให้นะ
หยองพม่าเสิร์ฟมา เสกเปิดหยอง
ไปเออไปหลังคนนั้นก่อน
มงไป หยอง เสกมงไปหยองมง เสกมง เหวยเหวยบอกหยองบอกเหวยเหวยออกนะครับเหวย
ธรรมดา
เอาละครับเสกทำเสียเองนะครับ ตอนนี้เจ็ดต่อสิบ
ล็อกนะที
เอาครับเจ็ดต่อสิบ ดูเกมเสิร์ฟของ หยองโอ้โหภูมิมงดีนะครับ
เอกมึงให้ไอ้ไอ้นี่มันทำไว้มึงไปรอดักหน้าเออมึงต้องฝืนข้างหลัง
เอาครับ เปลี่ยนเสิร์ฟสิบต่อเจ็ด เกมสิบสามไม่มีดิว เหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ โอ้โห กะเหลี่ยงโม
เด็กขึ้นไปเร็ว
เตะพลิกเน็ต เอาแล้วครับหยองพม่าได้เสิร์ฟ เจ็ดต่อสิบตามหลังสามแต้มยอดภูมิ หยอง เสก โมกะเลียงเสกยังไงภูมิรอปาดหรือเปล่ายังไง เสก หยอง ยังไงยังไงหยอง โอ้ยไม่ทันนะครับโอ้โหเอาละครับโต้กัน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเสกช้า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 
ใครจะหมดก่อนนะครับอาศัยลูกโต้ ร้อยนะครับโต้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ลูกมาข้างหน้ากัดฟัน กัดฟันเหยียบกัดฟันตีหัวได้คือได้เลย
เอาครับแปดต่อสิบนะครับหยองพม่าขอสองแต้มตีเสมอนะครับ
คิดให้ได้ โอบนิด
นะครับ
เออนะ
แปดต่อสิบเกมสิบสามไม่มีดิวหยองพม่าได้เสิร์ฟ ยังไงครับโมงไป กะเลียงเสก ภูมิราชนาวี เสก หยองโอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้เก้าต่อสิบโอ้โห สูสีมากนะครับเอาละครับเจ้าบ้านได้ใจแล้วครับตอนนี้ นะครับต้องล็อกร้อยนะครับเพราะว่าเหลี่ยมป๊อกเดียวเล่นยากนะครับ อาจจะล็อกไม่ได้นะครับเอาครับหยองพม่าตอนนี้ไล่มาเก้าต่อสิบ เสพมา เสกโมงออกครับโอ้โหไปแล้วครับหยองบอกเว้ยๆครับ สิบต่อสิบเอาละครับ อยู่ไม่อยู่ต้องดู ตอนนี้ราคาอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับตอนนี้ครับ สิบต่อสิบ เสิร์ฟยอดภูมิยังไง หยอง ยอด เสก ยังไงหยอง ยังไงยังอยู่เสกขาขวาหยองมงมาภูมิโอ้ยยังไงยังอยู่เสก โม ยังอยู่ หยอง เสกยอดหยองโอ้โห หยองสะใจครับลูกสำคัญนะครับขึ้นไปแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบ โอ้โหสิบต่อสิบเอ็ดครับ ดีนะครับแต่ว่าหยองดีกว่านะครับเสกทำดีแต่ว่าหยองนั้นดีกว่านะครับโอ้โห หยองนั้นได้ความไวนะครับ เอาครับ จากนำใสๆนะครับตอนนี้ชักขุ่นแล้วครับ ตกมาเป็นรองปลายเกม ช่วงสำคัญนะครับโอ้โห สานำสิบต่อเจ็ดนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดต่อสิบ ขอสองแต้มเกมนะครับมาดูหยองได้ใจแล้วครับเสิร์ฟโยงมา เสกโมงไป หยองบอกปล่อยปล่อยยังไงภูมิพลาดไม่ได้นะฝั่งนี้ครับ ต้องไปร้อยครับ หยอดโอ้โหเรียบร้อยครับ เสกหมดแล้วครับ
นั่นแหละ จะย้อทำไมก็ไม่รู้
เอาละครับ
ตื้อดิ อย่าไปย้อ
เอาละครับขอแต้มเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าบ้านได้ใจนะครับ ฝั่งนี้จะฆ่าให้ตายนะครับเพราะว่า ไม่ตายนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวไปหยอดวัดเกินไปไม่ข้ามครับลูกเดียวเกมเสกโต้ไป หยองเสกโต้ไป หยองเสกโต้ไป หยองโอ้ยไม่ทันนะครับลูกนี้ข้ามหัวหยองพม่านั้นหม่งไม่ทัน เอาครับงานเข้าแล้วครับตามหลังอยู่สิบต่อสิบสอง ขอสองแต้มตีเสมอหยองพม่าขอแต้มเดียวเกม
ถ้าเรากล้าวางนะมันจะไปมันจะพะวงนู้นนะกล้าวางไปตรงนู้นนะตลอดนะเรามีโอกาสดูให้ดี
ณัฐพลบอกมวยกับมันตะกร้อกะ
ป๋ามันจะว่า
สูสี อ่าครับ
เนี่ยสวนลงขามนิดเดียวย่อก็
ตามหลังนะครับทีมชาติไทยนะครับ
โตกลงตรงเนี้ยประมาณเนี้ย
เอาละครับงานเข้าแล้วครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมสองร้อยหกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สิบ ต่อสิบสองยังไงภูมิภูมิโอ้โห ออกครับ เอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาสิบเอ็ดต่อสิบสองขอแต้มเดียวตีเสมอเอาครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองเตะไป หยอง โอ้ย โอ้ยเข้าช่องกลางนะครับกักกันนะครับเข้าช่องกลาง โอ้โหน่าเสียดายนะครับ เอาครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดลูกเดียวเกมนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบ้านนะครับหยองพม่า หยองพม่าต้องเสิร์ฟข้ามหัวเสกแน่นอน ผมเดานะครับ อ่าใช่ครับ
คู่ต่อไปเจ้าเอาบ่จาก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 ร้อยหนึ่ง
ใครใคร
ที่ปางถาม
ยังไงป้างใคร
ป้ากับผมนี่
ยังไง ยังไง ยังอยู่ยังอยู่เสกเสกโอ้ยเสกโมงออกครับโอ้โห
การเง่าเง่าขามแหละกับผม เจ้าปางยก
ใครยก
ปางยก
เอาเตะเท่าไหร่
เอพันพันร้อยเจ้าจะเอาร้อยหนึ่งพ่อเด้อ เอา
โอเคนะครับผมขอตัดไลฟ์สดก่อนนะครับ เสกสรรกับภูมิราชนาวีก็พลิกแพ้นะครับขึ้นนำไปสิบต่อเจ็ด แผ่วปลายนะครับโอเคนะครับผมขอตัดคลิปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเตะเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์สดต่ออีกครั้งนะครับสวัสดีครับ